อันนี้ตลกปะ พี่ นางแอบมาพักอยู่ตรงนี้นะ น่ารักไหม <laughs> ผิดต้นปะเนี่ย
ดีดีทรี Channel
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มาพบกับเพจ Deedeetree อีกแล้วนะคะ เพจที่รวบรวมความรู้ดีๆเกี่ยวกับกระบองเพชรไว้ให้เพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้เรามางานแฟร์อีกแล้วนะคะ ชื่อว่างาน Cactus Mania โดยงานเนี่ยเขาจะมี สอง วันนะคะ จัดที่วันที่ สิบสอง ถึง สิบสาม เนาะ วันที่เรามาเนี่ยเป็นวันสุดท้ายและวันที่ สิบสาม ช่วงนี้ก็ประมาณบ่ายโมงกว่าๆนะคะ ก็ไม่รู้เนอะว่าที่งานเนี่ยเขาจะมีต้นอะไรเหลือให้เราได้ช็อปบ้างนะคะ วันนี้จริงๆไม่ได้มีต้นอะไรอยากได้เป็นพิเศษเลย แต่ว่าเห็นเพื่อนๆบอกว่าชอบแมมกันใช่ไหม เราก็เลยคิดว่าเออช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าหนาวพอดี เราก็เลยลองมาดูว่าเผื่อมีแมมต้นไหนที่น่าสนใจนะคะ ตัวนี้เนี่ยที่ตั้งใจจะมาซื้อนะคะ อยากจะมาซื้อกระถางกลมใส่กลมอันยักษ์อะค่ะ เราจะเอาไปใส่ต้นอีชินอปยักษ์ที่บ้านเราอะโอ้เห็นไม่ได้เปลี่ยนกระถางเขามาแบบเป็นหลายปีมากแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปตามหากันว่ามีกระถางยักษ์ขายไหมเพื่อนๆคะแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในงานกันนะคะ ว่าเขามีอะไรขายกันบ้างค่ะ จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
แล้วเดี๋ยวเราเดินไปโซนแรกก่อนเลยนะคะ โซนที่มีการเอาไม้กอมาโชว์กันนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่กำลังเลี้ยงไม้แล้วอยากจะเลี้ยงน้องที่เป็นฟอร์มกอเนาะ ก็เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆ เอามาให้ดูกันจากในงานค่ะเพื่อนๆ ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะดูสิ เผื่อว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนที่ชอบไม้ฟอร์มกอในการตั้งใจเลี้ยงให้ได้เป็นกอยักษ์นะคะ แล้วในวันนี้นะคะยังมีกิจกรรมพิเศษอีกหนึ่งอย่างก็คือการสอนผสมดินปลูกต้นกระบองเพชรค่ะ ซึ่งมีผู้รู้มาแนะนำถึงวิธีการผสมดินด้วยนะคะ
เรามีผู้เชี่ยวชาญมาแนะนำวิธีการปลูกต้นไม้ด้วยนะคะเพื่อนๆ
ที่ไหนอะไรอย่างไรแต่ถ้าตอบว่ามาจากที่บ้านดนตรีนะคะล้อเล่น
ครับผมก็สวัสดีครับผมนิกจาก Animal Farm นะครับ
อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ต่างๆที่จะใช้ในการเรียนนะคะ จะมีขุยมะพร้าว พีทมอสนะคะ แล้วก็ใบก้ามปูเนาะ ที่เป็นส่วนผสมของดินค่ะ เนี่ยดูสิ ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ แต่อาจารย์เขาไม่ได้บอกสัดส่วนเนาะว่าเท่าไหร่ จากนั้นเราก็ใส่เพอร์ไลท์นะคะ เพื่อ ทำให้ดินแน่นๆของเราเนี่ยเขามี texture ที่โปร่งขึ้นนั่นเองค่ะ ไอ้เจ้าก้อนสีขาวๆนี้นะคะ แล้วอันดับต่อมานะคะ เพื่อนๆก็จะเป็นส่วนผสมของ หินภูเขาไฟค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ เท่านี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ผสมปุ๋ยเม็ดละลายช้าเข้าไปด้วยค่ะ อาจารย์บอกว่าเพื่อนๆก็ต้องใส่สตาร์เกิลจีแล้วก็ยากันราในภายหลังเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรคร่าวๆให้เพื่อนๆเนี่ยลองไปทำดูกันที่บ้านนะคะ ว่า work กับต้นไม้ของเพื่อนๆไหม หรือว่าไม่ work หรือว่ายังไงเนาะ เป็นสูตรของสวนอาจารย์เขานั่นเองค่ะ แล้วพอเราเข้าเวิร์กช็อปเสร็จใช่ไหมคะ เราก็ได้ดินกลับบ้านเป็นของแถมด้วยค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะไปเดินเล่นกันในงานค่ะเพื่อนๆว่ามีอะไรขายกันบ้างเนาะ
เดียวเองเหรอ เฮ้ย ขอขึ้นมามาโชว์ด้วยนี่นะ
แล้วส่วนประกอบของดินที่เหมาะสำหรับการปลูกกระบองเพชรนั้นต้องมีส่วนผสมอะไรบ้าง
เฮ้ยใครเป็น
คือจะมีทั้งปุ๋ยมีทั้ง ท่านอาจารย์ของเรา
ดูพี่แก๊ปยังมาซื้อเลยนะ
เป็นอาจารย์อาวุโสค่ะ
<laughs> พี่แก๊ปยังซื้อกระบองเพชรเลยนะคะ
จากทาง
ดูสิ
แคลิฟอร์เนีย
พี่แก๊ปถือตะกร้าช้อปปิ้งกระบองเพชรอยู่
ไม่ใช่ เดี๋ยวเราค่อยมารู้จักเขากันนะคะว่าเขามาจากที่ไหนอะไรอย่างไรแต่ว่าเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญที่มีความรู้ก็ไม่ต้องซื้อนะคะ และสำหรับช่วงนี้ใครที่ลงทะเบียนไว้แล้วสำหรับท่านใดที่ลงทะเบียนไว้แล้วนะคะสำหรับการเรียนผสมดินณตอนนี้ค่ะพื้นที่ในการเรียนผสมดินพร้อมแล้วค่ะขอเชิญทุกท่าน มาบริเวณด้านหน้าห้องเรียนกันเลยค่ะตรงนี้จะเป็นห้องเรียนของเรานะคะ
ฮาวเทียยี่สิบบาทนะคะ ดูสิ
น่ารักกรุบกริบแล้วก็วิทยากรตอนนี้
แมมขนนกเหลือง ตัวละหนึ่งร้อยบาท มาริโอร้อยห้าสิบ อีมูราซามิใช่ปะอีมูริสมะ ตัวนี้ชื่ออะไร
คือผิดหมดเลยนะคะเพื่อนๆชื่อแมมอีรุซามุ
แต่จะนั่งหน้านั่งหลัง คุณก็จะได้เรียนไปพร้
จ่ายนี่ไปก่อน
อากาศเขาสอนดีมากนะคะ อ่ะ ตอนนี้ใครสนใจ
มียิมโนเยอะมากเลยนะคะงานนี้ ราคาก็หลักร้อยเนาะ สองร้อย สามร้อยบาท
สิ่งที่คุณได้รับไปเนี่ยนอกเหนือ
เนี่ย สองร้อยห้าสิบบาททั้งนั้นเลย สามร้อยอ่า
ด้วย
มีห้าร้อยด้วยนะ
เกี่ยวกับการผสม
สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ
เอาไปปรับใช้ได้เลยเอาไปปรับใช้ในการปลูกแคคตัส
เอา งานนี้ก็มีต้นไม้หลากหลายนะคะเพื่อนๆ โห อันนี้แมมเลนต้านะคะเพื่อนๆ เนี่ย แปดร้อยบาท ใครเป็นสาวกแมมเลนต้าบ้าง เฮ้ย อันนี้ฝาแฝดนะ พันห้า อันนี้มุ้งมิ้งมากอ่ะ เป็นขนแมวฟอร์มกอนะคะ แมมขนแมว สามร้อย น่ารักปะ แมมขนแมวเนี่ย จุดเด่นเขาจะเป็นแบบตะขอตะขอเว้ย เราไม่ชอบนะ จริงๆมันน่ารักแต่เราไม่ชอบเพราะว่ามันอะคอยเกี่ยวนิ้วอยู่ตลอด แล้วก็จะแบบเกี่ยวติดนิ้วเลยอะ ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ ถ้าใครที่ชอบเลี้ยงแมว ขนแมวขนแมว นี่นี่นี่อันนี้ขนอันนี้นำชัดเลย ดูดิ แล้วเราเป็นคนซุ่มซ่ามอะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือแบบว่า เกี่ยวเจ็บเลยนะ <laughs> เฮ้ยเพื่อนๆเรายิมโนกราฟต้นละหนึ่งร้อยบาทเองอะ คือถูกมากนะ ดูดิ มีหลากหลายโคลนมากเลยนะคะ อืม เดี๋ยวให้ดู หนึ่งร้อยบาท ดูร้อยหนึ่งหมดเลย ดูสิ ร้านนี้ขายดีมากเลยนะ ดูดิ หายไปหมดละโล่ง ออกโต้แคคตัสนะคะ นี่ แปดพันบาท อุ๊ย เพราะว่าเราซื้อต้นนี้ไปเลี้ยงดีกว่า โอแมน เฮ้ย น่ารัก สองร้อยห้าสิบเนี่ย ไม่รู้ว่าซากุระ ต้นซากุระ อะไรสักอย่าง อืม อันนี้จะเป็นต้นหยดน้ำ อุ๊ย สวยมากอะ ว้าว มีหยดน้ำหน้าตาแบบหลากหลายมากเลยนะคะเพื่อนๆ เฮ้ย มีหยดน้ำด่างด้วย สวยโคตร เดี๋ยวพาไปดู สวยมากอ่ะ ดูดิ แล้วหน้าตามันแบบหลากหลายมากเลยนะคะ มีแบบว่าใบสั้นใบยาว สีส้มสีเหลือง มีใครเป็นแฟนพันธุ์แท้หยดน้ำบ้างไหม ดูสิ สวยอ่ะ เหมือนวุ้นเลยนะเพื่อนๆ นี่เป็นชื่อร้านนะคะ ฮาวเทียการ์เด้น อันนี้เป็นกุหลาบหินนะคะ สามสิบห้าบาท สามต้นหนึ่งร้อย โอ้ ต้นนี้สวยจัง หกพันห้า อันนี้เป็นต้นกระบองเพชรร้านหน้าบานฟาร์มนะคะเพื่อนๆ เห็นพี่เขาชอบไลฟ์สดอยู่บ่อยๆ โซนนี้จะเป็นโซน หนึ่งพันห้าร้อย บาททุกต้นเลยนะคะ
<laughs> น้ำหยด เฮ้ย น่ายิ้มเหรอ วิกระถางหลังนี้เขาเจาะรูให้เราด้วยนะ เป็นเครื่องเคลือบเซรามิกนะคะ ที่เจาะรูไว้ให้แล้ว มีลายซานตาคลอสด้วย ดูดิ <laughs> อันนี้จะเป็นแคนดิด้านะคะ ถ้าใครที่เป็นสายแมมอะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่เราแบบชื่นชอบนะ ก็คือต้นแคนดิด้าค่ะ เวลาเวลาโตเขาจะเป็นฟอร์มกอยักษ์เลยนะ สวยมาก ใครสนใจลองไปหามาเลี้ยงกันได้นะ แมมแคนดิด้า อันนี้ลูกใหญ่นะ สามพัน บาท เลี้ยงให้เป็นกอยักษ์ยักษ์บึ้มๆเลยนะคะ สวยเลิศ นี่ดูสิสวยไหม ฟอร์มกอ โคเปียโปนะคะ สองร้อยบาท อันนี้ตลกมากอ่ะ เป็นโอแมนที่แบบ โอแมนแท้ด้วยนะ สี่ร้อยห้าสิบบาท แต่ขนมันฟูมากเลยอ่ะ ผมยุ่งสุดๆ น่ารักปะ <laughs> อันนี้มีแบบเดียวเหรอคะ
อันไหนฮะ
อันนี้ที่เป็นลายแมวอ่ะ
ลายแมวใช่ไหมครับลายแมวมี แมวมีอันเดียว
มีอันเดียวเหรอ
จะมีลายแต่ละตัว
เพื่อนๆค่ะ เราก็โดยรวมนะคะ เราก็ได้ของมาเท่านี้เลยนะ <laughs> แต่ส่วนใหญ่ก็มีต้นไม้นิดหน่อยนะคะ แล้วก็เป็นอุปกรณ์ เป็นกระถางเนาะ เดี๋ยวไว้เราจะอันแพ็คให้เพื่อนๆดูกันว่าวันนี้ เราซื้ออะไรมาบ้างนะคะ
แล้วก็จบกันไปอีกหนึ่งคลิปความรู้แล้วนะคะสำหรับความรู้ดีๆจาก Deedeetree ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเพจของเราด้วยนะคะ แล้ววันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ เราพบกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย